สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับของตับต้าคุมยกฮูซึ่งในวันนี้นะครับ ผมเนี่ยครับจะมาฉลอง คิว แอนด์ เอ นะครับ แต่แต่ทุกคนรู้เปล่าว่าทำไมถึง หกสิบเอ็ด คนแป๊บเดียวเอง ผมก็ยังงงนะครับ แต่สิ่งที่ผมงงก็คือ มันพุ่งเร็วครับ น่าจะเป็นมีสองสาเหตุคือ ทางคลิปเยอะๆ หรือว่าน่าจะเป็นคลิปที่กำลังฮิต เช่นผู้พันกลายเป็นใจเกเรนะครับ โอเคมา คิว แอนด์ เอ กันเลย คิว แอนด์ เอ นะ เดี๋ยวผมจะเอาคนที่ถามมาก่อนนะครับ คิว แอนด์ เอ พี่อายุเท่าไหร่นะเหรอครับ พี่อายุสิบปีนะครับ จริงๆพี่จะจริงๆพี่เก้าขวบนะ แต่พี่เจอสิบปีแล้ว คิว แอนด์ เอ พี่ทำ YouTube ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ น่าจะเก้าขวบ เพราะว่า แห่งคลิปคนอื่นทำอย่าลองทำบ้าง น่าจะดีกว่านะครับ จากคลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ
ตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอ